ครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Dcwhatever ครับ เพื่อนๆคงมีปัญหาใช่ไหมครับ เพื่อนๆคงมีปัญหาใช่ไหมครับ เล่น ROV แล้วแบบ เฮ้ย แบบไปเล่นข้างนอกเนี่ยเน็ตช้า อ่ะ เราจะมาดูกันว่าจะมีวิธีแก้ยังไง ผมมีแอปตัวหนึ่งครับ แนะนำให้เพื่อนๆไปหาโหลด ก็น่าจะเป็นแอปตัวนี้ ผมจะเข้าไปตั้งค่านะครับ ก็ Retry Interval ก็เปลี่ยนเป็น 400 millisec ครับ ส่วนอันนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นปิง 300 ครับ เพื่อให้มันเสถียรขึ้นขั้นต่ำ ก็ปรับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรันดู ปุ๊บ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  ทวิง เราจะมาดูกัน เดี๋ยวเพิ่งชวน เดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมใหม่นะ ก็เมื่อกี้เล่นหัวร้อนมากครับปิง 460 โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เน็ตมันไม่ขึ้น 4G อ่ะไม่รู้เป็นไร น่าจะคนใช้เยอะ เข้า ไม่รู้ดูปิงมันด้วย ไปดูปิงไหม โอเคครับ จากที่เห็นครับ ปิง คุณอาดีมากครับ นี่ 80 เป็นไง สุดยอดปะล่ะ ก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ไปแล้ว